ุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะอ่าก็ทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วคุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะทานดีคอนแทคแล้วนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะกะ็เราจะไปพบกับคุณแม่นะคะที่ได้ทานดีคอนแทคไปแล้วมีอาการที่เป็นต้อเนื้อต้อกระจกนะคะ <c oughs> ก็ได้มาพบกับคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะที่เป็นต้อกระจกค่ะ <c oughs> ขอให้คุณแม่แนะนําชื่อและอายุนิดนึงนะคะ ชื hundred hundred mond, io, s, i i О, ่อราวิจิตค่ะคุณแม่อายุเท่าไหร่คะปีนี้9 0สิบแล้วค่ะก่อนหน้าเนี้ยค่ะคุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างนะคะเกี่ยวกับดวงตานะคะอ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวคุณแม่แพ้แสงไหมคะแพ้แสงสว่างค่ะแล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคเนี่ยมองแจ่มชัดขึ้นไหมคะคุณแม่ไม่ค่อยมัว ไม่ค่อยมัวนะคะตอนนี้คอนชั่วแล้วค่ะตารู้สึกสบายเหรอมองแจ่มชัดสบาย <ฮะ S 1> ตาขึ้นนะคะ,<ฮ>ะค่ะคุณแม่ทานไปกี่กล่องคะกล่องครึ่งได้มั้งอ๋อ,อคุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว่านะคะก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ,<ฮ>ะคุณแม่ <ฮะ S 1> คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานดีคอนแทคแล้วดวงตามองแจ่มชัดขึ้นนะคะค่ะ ท้นขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วคุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะทานดีคอนแทคแล้วนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วสนใจอยากจะดูแลดวงตาด้วยดีคอนแทคนะคะกําลังลังเลหรือจะตัดสินใจอยู่สามารถสั่งซื้อดีคอนแทคได้เลยนะคะเบอร์โทรด้านล่างนี้คะ่ะนี่ป้าป้อมนะคะเป็นต้อกระจกค่ะคือกต็ตรวจ เชคอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ําตาเทียมมาหยอดมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นดีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นคุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้าก็รู้สึกชัด ชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้นก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปหนึ่งกล่องแรกนะคะไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะแพ้แสงตาผ้ามัวความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะชื่อปัญพญภพพันคูอายุ54ปีเมื่อก่อนจะแสบตาคันตาละคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลยอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับอาการแสบตาคันตาก็หายไปเลยตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลยแพ้แสงไม่มีแล้วครับไม่เป็นแล้วครับมั่นใจครับว่าดีคอนแทคทานแล้วบำรุงสายตาทำให้สายตาของผมหายจากอาการแสบคันและผมก็จะทานต่อไปเพื่อบำรุงสายตาของผมดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์คายดีอันดับหนึ่งในเอเชียด้วยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟืนฟ้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D c t a c t ช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทต,ตาหลุดลอก ตาหินตากระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งหุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค